ลุงพี่ลุงพี่ลุงอ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณเออ
พี่ลุงหนูจำแน่
พี่ลุงสุริยาครับอ่า
ขอบคุณทุกคนนะครับก่อนจากลาตรงนี้ฝากผลงานไปแล้วเนาะนะครับก่อนจากกันนะพี่น้องนะขอบคุณจากใจจากหัวใจเลยที่ยังสนับสนุนแล้วก็ยังช่วยกันนะครับอนุรักษ์สืบสานนะครับด้วยการนี้ให้แรงเชียร์แรงใจศิลปินลูกทุ่งหรือว่าศิลปินทุกท่านที่มีความฝันนะครับยืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้กราบขอบคุณพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าวาดคณะกรรมการวัดการเงินทุกท่านรวมทั้งนะครับผมผู้ประสานงานที่น่ารักนั่นคือนะครับพี่ปราบยุทธพิชัยด้วยและทีมงานนะครับปรบมือดังๆให้พี่ปราบด้วยครับ
ครับ อ่า
เอาละจะไปแล้วนะครับวันนี้นะครับงานประจำปีปิดทองหลวงปู่ตานะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นหลวงปู่ที่พวกเรานะครับพุทธศาสนิกชนศรัทธาบูชานะครับขอกราบอาราธนาบารมีของหลวงปู่ตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาศรัทธานับถือนะประสิทธิ์ประสาทพรในท่านและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญครับให้รุ่งเรืองร่ำรวยรวยเงินทองรวยสุขภาพรวยน้ำใจรวยกัลยาณมิตรและรวยธรรมะครบทั้งห้าประการไม่เจ็บไม่จนตลอดไปครับ ถูกผ้า